ไปดู เอ็ม วี กันเถอะครับ เราชาวเรา ไปดู เอ็ม วี กันเถอะครับ เอ็ม วี Diamond Head นะ มี request มานะครับผม นิดหน่อย จริงๆแล้ว เอ็ม วี ก็เป็น เอ็ม วี ที่ดีนะครับเนี่ยแหมสีแดงมาเลยนะครับ แดงเหลืองนะครับสองร้อยแก้วนะครับแม่ใช่เลยครับ โอ้โหลั่นจัดเลยอ้าว ไม่ใช่นะครับติดต่างครับ ไหนครับ story ส่งอ้าวอะไรเนี่ยอ้าวบางบอลไดมอนด์เฮดเรียกรวมตัว ดี เอ็ม เอช ครั้งสุดท้าย
ขอบคุณมากครับผมมาผมก็ยังอยู่นี่แหละไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
สนับสนุนทุกความดี
พี่บอลไม่ ยุบหรอกเพราะน้องๆเกือบสิบ
เอ้ย
ฟังกูนะเว้ยมึงฟังกูนะ
ไอ้ยา
มึงฟังกูนะ
หัวหมาเลี้ยว
กูเชื่อมั่นในพวกมึงทุกคนและกูคิดว่าเราชนะมันได้รอบนี้ไดมอนด์เฮด
เย่เย่เออเออเออ
ชนแม่งเลยชนแม่งเลยชนแม่งเลยอย่ายันเลย
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head แต่พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
กูไต่เต้าขึ้นไปครองระบบกูยอมสู้จนตัวตายดีกว่ายอมสยบและบทโหดจนเลือดไหลเลือดรินกูอยู่กันเป็นครอบครัวพวกกูไม่ขายเพื่อนกินจะวัดเหลี่ยมกูแก้เกมได้ทุกระดับ ดี เอ็ม เอช สมองเพชรกูเด็ดทุกกะรัตกูสู้จนขาแข็งเพื่อสิ่งที่กูแสวงหากูทำมึงขวัญแขวนด้วยลายประคำที่แขนขวาห่วงโซ่อาหารพวกกูอยู่บนสุดดังนั้นซาแชวกูถึงครองมงกุฎผ่านมาเป็นปีที่พวกกูพยายามสร้างกูเลยแกร่งยิ่งกว่าทุกสสารในตาราง
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
ไม่ยอมแพ้และกูจะสู้จนตัวตายถึงของไม่พร้อมกูก็จะลุยเพราะพวกกูไม่เคยกลัวใครที่ศรัทธาในแก๊งที่พวกกูรวมใจเพราะกูมีค่าระ ดับเพชรแต่พวกมึงเป็นแค่วัวควายไงคุมงานดำจะขายยาหรือว่างัดร้านปล้นธนาคารมึงตามไม่ทันกูเลยสักครั้งและกูยังรังต่อให้สภาความบาดไม่ว่าจะกี่ story กูพร้อมประจันหน้าว่ะมึงโดนกูแทงจนเป็นแผลใหญ่พุงกูไม่เคยเปิดใครก่อนแต่มึงไม่แหลมใส่กูอ่ะถ้ามันยังไม่พอแน่นอนกูมีเป็นเซตให้จำไม่พวกกูสูตรข่าวแล้วบ้านกู ดี เอ็ม เอช มา
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวัง
เย็ดโด เย็ดโด ตึงอะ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 
ที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
พวกกู stay อยู่สตาร์เทามึงควรจะเกรงแต่กูตะเวนมึงกระเตงทำได้แค่ตามเงาหัวมึงตีลังกากูใส่เบ้าไปเข้ามุมก็เพราะว่ามึงไม่มีปัญญาจะไต่เต้าได้เท่ากู From the bottom to the top มาในแก๊งพวกกูยังพร้อมขนาดที่พวกกูชิวคูแต่ว่าบนหัวมึงดูอย่างร้อนกูเคยท้อกูเคยล้มแต่กูไม่สนว่าใครจะนำมึงพยายามจะเป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้แค่ข้างในภวังค์กูดาวรุ่งพุ่งแรงดักพุ่มซุ่มแซงทำมึงปวดขมับกุ้มกูจับอุ้มทุ่มแทงเสียงเห่ามันแสบหูจับมึงมาตีซุกหมัดกูเริ่มกันมาตั้งแต่ศูนย์จนพวกกูมีทุกอย่าง
กูแม่งตัวประกอบจัดอะไอ้น้อง สวย
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ
โอ้แขวนเหรอ แขวนนะ
get ว่าใครแม่งเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู
โดนแขวนนะอ้าว
diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
เอาง่าย เฮ้ย เย็ดโด รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องแบบนี้รู้เรื่อง แบบนี้รู้เรื่องแบบนี้รู้เรื่อง รู้เรื่อง
มึงฟังกูนะเว้ย มึงฟังกูนะ กูเชื่อมั่นในพวกมึงทุกคนและกูคิดว่าเราชนะมันได้รอบนี้ Diamond Head สู้ไม่สู้ ไป ชนแม่งเลย ชนแม่ง
ใครไปดูก็ดูนะครับชนแม่งครับชนแม่งนะครับชนแม่งนะครับชนแม่งเลยนะครับชนแม่งอะฮะ เกิด